บทที่แปด บทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา พาราณสียัง วิหรติ อิสิปตเน มิคทาเย ตัตระโข ภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขุอามันเทสิ ทเวเม ภิกขเว อันตา ปัปปชิเตนะ นะเสวิตัพพา โยจายังกาเมสุกามสุขัลลิกานุโยโค หีโนคัมโมโปถุชชนิโก อนาริโย อนัตถสัญหิโต โยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโคทุกโข อนาริโย อนัตถสัญหิโต เอเตเต ภิกขเว อุโภ อันเต อนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ กัตตมาจะสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเต นะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อายะเมวะ อริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อายังโขสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเต นะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขัง อริยสัจจัง ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขา มรณัมปิทุกขัง โสกะปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ปิเยหิวิปปโยโคทุกโข ยัมปิจฉังนะ ละภะติตัมปิทุกขัง สังขิตเตนะปัญจุปาทานขันธา ทุกขา อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ยายังตัณหาโปโนภวิกา นันทิราคะสหคตา ตัตระตัตราภินันทินี เสยยะถีทังกามตัณหาภวตัณหา วิภวตัณหา อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง โยตัสสาเยวะ ตัณหายะอเสสะ วิราคะนิโรโธจาโค ปฏินิสสโคมุตติอนาลโย อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจัง อายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคเสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโวสัมมาวายาโม สัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเว ปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญเยยันติเมภิกขเวปุพเพอนานุสุเต สุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญญาตันติเมภิกขเว ปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ อิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเว ปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขสมุทัยโย อริยสัจจัง ปหาตัพพันติเมภิกขเวปุพเพอนานุสุเต สุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขสมุทัยโย อริยสัจจังปะหีนันติเมภิกขเว ปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ อิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจันติเมภิกขเว ปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโธ อริยสัจจัง สัจจิกาตัพพันติเมภิกขเว ปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ อิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจัง ภาเวตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสุเต สุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจัง ภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ ยาวกีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุ อริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตัง ทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนัง นะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเว สเทวเกโลเกสมาระเก สะพัมมะเกสัสสะมนะพรัมมณิยาปชายะ สเทวมนุสสายะอนุตตรัง สัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ยะโตจะโขเมอิเมภิกขเวอิเมสุจตุสุ อริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตัง ทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนัง สุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเว สเทวเกโลเกสมาระเกสพรัมมะเก สัสสะมนะพรัมมณิยาปชายะ สเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปะนะเมทัสสนังอุทปาทิอกุปปาเมวิมุตติ อายะมันติมาชาตินัตถิธานิ ปุนัพภโวติอิทามโวจาภควา อัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโต ภาสิตัง อภินันทุง อิมัสมิญจะ ปะนะเวยยากะระณัสมิง ภัญญะมาเน อายัสสะมะโต โกณฑัญญัสสะ วิระชัง วีตะมะลัง ธัมมะจักขุง อุทะปาทิยังกิญจิ สะมุทะยะธัมมัง สัพพันตัง นิโรธะธัมมันติ ปะวัตติเตจะ ภะคะวะตา ธัมมะจักเก ภุมมา เทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัม ภะคะวะตา พาราณสียัง อิสิปะตะเน มิคะทาเย อนุตตรัง ธัมมจักกัง ปะวัตติตัง อปะติวัตติยัง สามะเนนะวา พรัมมะเนนะวา เทเวนะวา มาเรนะวา พรัมมุนาวา เกนะจิวา โลกัสมินติ ภุมมานัง เทวานัง สัทธัง สุตตวา จาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง จาตุมมหาราธิกานัง เทวานัง สัทธัง สุตตวา ตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตาวติงสานัง เทวาสัทธัง สุตตวา ยามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ยามานัง เทวานัง สัทธัง สุตตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานัง เทวานัง สัทธัง สุตตวา นิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตีนัง เทวานัง สัทธัง สุตตวา ปรนิมมิตวสวัตตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ปรนิมมิตวสวัตตีนัง เทวาสัทธัง สุตตวา พรัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัม ภะคะวะตา พาราณสียัง อิสิปตะเนมิคะทาเย อนุตตรัง ธัมมจักกัง ปวัตติตัง อปติวัตติยัง สมะเนนะวา พรหมเนนะวา เทเวนะวา มาเรนะวา พรัมมุนาวา เกนะจิวา โลกัสมินติ อิติหะเตนะขะเนนะเต นะมุหุตตะเตยาวะธัมมโลกา สัทโท อัพภุคัจคัจฉิ อายัญจะ ทัสสะสหัสสีโลกธาตุ สังกัมปีสัมปกัมปีสัมปเวทิอัปปมาโน จะโอราโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิ อติกัมเมวะเทวานัง เทวานุภาวังอัตโขภควา อุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพ โกณฑัญโญอัญญาสิวัตโพ โกณฑัญโญติอิติหิหังอายสมะโต โกณฑัญญัสสะอัญญาโกณฑัญโญเตวนามังอโหสีติ บทที่เก้าพุทธานุสติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัตถาเทวมนุสสานัง พุทโธภะคะวาติ บทที่สิบธัมมานุสติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ บทที่สิบเอ็ดสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญักเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบสองสักกัตตวา สักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปาสเมนตุเต สักกัตตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริราหูปัสสมนังธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปาสเมนตุเต สักกัตตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยัง สังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวูปาสเมนตุเต สิบสามพระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานัง จตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนาราสภา กันหังกราทโยพุทธาอัตถวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหังมัตตเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเลสัพพคุณากโร หาทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตตถกิเน โกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคคัลลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทราหุรา กัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคะโว กุมาลกัสสโปเถโรมเหสีจิตวาทโก โส มัยหัง วัฑฒะเน นิจจัง ปะติฏฐาสิ คุณากะโร ปุณโณ อังคุลิมาโล จะ อุปาลี อุนันทสีวลี เถราปัญจะ อิเม ชาตา นะลาเต ติละกามะมะ เสสาสีติ มหาเถรา วิชิตา ชินะสาวกา เอตาสีติ มหาเถรา ชิตะวันโต ชิโนรสา ชะลันตา สีละเตเชนะ อังคะมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสี ทักขิเนเมตสุตตะกัง ทัชคังปัจจโตอาสี วาเมอังคุลิมาละกัง ขันธโมระปริตัญจะ อาตานาติยสุตตะกัง อากาเสชะทนังอาสี อะเสสาปาการสันติตา ชินานา นาวรสังยุตตา สัตตปาการลังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตา พาหิรัชชตุปัทถวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตาชินเตชะสา วสะโตเมสกิจเจนะ สทาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชรมัจฉัมหิ วิหารันตังมหีตะเล สทาปาเลียนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุตโตสุระโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวปาริโต จารามิชินปัญชเรติ บทที่สิบสี่ บทสวดพหุงมหากา พหุงสหัสสามาภินิมิตสาวุธันตัง คีเมขลังอุทิตโครสเสนมารัง ทานาทิธัมมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานี มาราติเรกมภิยุจจิตสัพพรติง โครัมปนารวกมะกมทัตถยคัง ขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานี นาลาคิลิงคชวรังอติมัตตภูตัง ทาวกิจักกมัสนีวสุธารุนันตัง เมตตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานี อุคิตตะขะคมติหัตถสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมารวันตัง อิทธิพิสังกตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานี กัตวานะกัตถมุทรังอิวะคัพภินียา จินจายทุตถวจนังชนกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชคังวิพุทังมหิทธิง ปุตเตนะเถระภุชเคนะธมาปยันโต อิทธูปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหทิฏฐิภุชเคนะสุทัตถหัตถัง พรัมมังวิสุทธิชุติมิตถิปกาพิธานัง ญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคลอัตถคาทายโย วาจโนทินาทิเนสารเตมะตันที หิตวานะเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขัง อธิคเมยนโรสัพพัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินาง ปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง ทยันโตโพธิยามูเลสักกยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยัสสุชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปัตโตปะโมทติ สุนัขขตังสุมังคลังสุปปาตัง สุหุติตังสุขโนสุโมโหโต จะสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินัง กายกัมมังวาจากัมมังปทักขินัง ปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเต ปทักขินาปทักขินานิกัตตวานลพันตัตเถปทักขิเน ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต บทที่สิบห้า ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโรนเตทวิหารมันทะเร เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานาปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจจเต สัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมัทธราจะปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหระขตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุเนยามะ ธัมเมอริยปเวทิเต ปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโน พุทธศาสเนธัมมาทารังปเวชฉันโต กาเลเทโวปวัสสตุ วุธิภาวายสัตตานัง สมิทังเนตุเมทะเนง มาตาปิตาจะอัตตระชัง นิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบหก เทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิพพยาโสกปัตตาจะนิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะ สีรังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ กัจฉันตุเทวตาคตา บทที่สิบเจ็ดสุมังคลคาถา ทุกขปัตตาจะนิ โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวัน ภาเวนัส สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติโหนตุนิรันตรังสัพ โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธา ภะลัปปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พะลัง อรหันตานัญจะเตเชนะ รักขัง พันธามิสัพพโส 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 ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนา ในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวง ที่สามสิงห์สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ ขอผลบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์ เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละเทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน สาธุ